สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอาบรรยากาศสวยๆยามแลงมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ สวยบ่พี่น้อง อากาศ ยามมื้อแลง ตะเว็นตกดินแล้วพี่น้อง งามบ่ บรรยากาศสวยๆ กล้องข่อยคือค้างพี่น้อง กดบ่ลงบาดที่นี่ <laughs> เฮ็ดจั่งใดล่ะ